อองเดรแมนทิษณุกัปตันคนเท่ขอ support มาดามเคสพี่มาช่าแบบสับ พาฮิวใจหลบดราม่าเที่ยวสวนทุเรียนของตัวเอง พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ท้าทายความ strong ชวนรับลูกทุเรียนหนามแน่นจากต้น เบื้องหลังหนุ่มแมนประสบภัยความหวาดเสียวขาสั่นปีนขึ้นต้นทุเรียนสูง ด้านพิชาโชว์จับกระสอบรับลูกทุเรียนแบบ enjoy จัด เป็น moment น่ารักสุดๆในหวานรักต้องห้ามค่ะ
ซีนนี้ก็เป็นซีนที่ผมพาเข้ามาดูในสวนทุเรียนของผม แล้วก็บังเอิญเจอทุเรียนพอดี ผมก็เลยประมาณว่าอยากแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขาผมก็เลยปีนขึ้นไปเก็บทุเรียนแล้วก็ให้เขา
ให้เขาหั ดกิจกรรมเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นความ
ใช่ใช่ให้เขาถือไอ้ตัวกระสอบไว้
น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทุเรียนมันยังเป็นม็อบเพราะถ้าทุเรียนจริงนี่ก็วิ่งหนีไกลกว่านี้อีกเหมือนกันว่ามันแหลมนี่มันถ้ามันพลาดก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะ
เพิ่งปีนครั้งแรกเลย
โอ้ยแต่จริงๆอย่างนี้พี่ชาปีนแต่เด็ก จริง
<laughs> ผมก็คงเคยปีนแหละแต่ผมไม่ได้ปีนมาหลายปีแล้ว
เด็กๆปีน เป็นสิ่งน่ารักน่ารัก
เป็นซีนน่ารักน่ารักเปิดโลกให้เขาเห็นว่าเออมันก็มีแบบนี้อยู่นะอะไรเงี้ยไปให้แฟนๆลุ้นแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อ